ตอนนี้เรือกำลังวิ่งมาใกล้ๆเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิจอดท่านี่หรือบ่ เจ้าพระยา พิเศษ พินเศษ เบอร์2เนาะพี่น้อง เจ้าพระยาพินเศษเบอร์2น่าจะจอดท่านี่แหละพี่น้อง บ่รู้คือกันเนาะ เคยไปไทยกันรุ่นเอาพี่น้อง เห็นว่านักท่องเที่ยวเต้นแซวๆอยู่นี่ เขาไปอินเนอร์มาเรียบร้อยเลยเนาะ สร้างสรรค์เรียบร้อยแล้ว โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลย นี่ทางลงเห็นป่ะพี่น้องนี่ทางลง มีหลายลำเลยนี่ แคบสีม่วงพี่น้อง สีม่วง ฟ้าม่วง เนาะ แต่ลำนี้ สีเหลืองตัวหนังสือเป็นสีม่วง เนาะ โอ้ ใช่เบิ้งเรือมันต่อกันนะ สุดยอดเลยบ่ สุดยอดเนาะ ตัวสมบูรณ์ขนาดพี่น้อง คอนเทนต์เคยไปไทยคลิปนี่คลิปคอนเทนต์เคยไปไทยนี่ สมบูรณ์อยู่พี่น้องเบิ่งนี่เนาะ เรามารับชมตอนนักท่องเที่ยวสิลงแต่เรือเลยพี่น้องนี่ เราต้องขยับมาหน่อยหนึ่งนะ นี่แหละประมาณนี้แหละเนาะ เรามาลองดูมาลองชมกันเลยพี่น้อง เดินไปไทยเป็นตัวแทนเด้อพี่น้องเด้อ ดู สุดยอดเลย เขาเอาเสือกคล้องในเสาไว้พี่น้อง เรามาซ้อมมาดูมาเบิ่งกันพี่น้องเพชรไทยเป็นตัวแทน <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆ ทีมเรือลูกเรือกำลังเคลียร์บันไดอยู่พี่น้องเตรียมทางอยู่ อันนี้มันคือเรือเด้อพี่น้องแม่นคอนโดเด้อ1 2 3ออกมาแล้ว หัวหน้าทีมออกมาก่อนพี่น้องนี่ อ๋อต่อสุดยอดเลย น่าจะเป็นเวียดนามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอ้มีปี้ติดไว้อีกพี่น้อง ปี้ติดไว้อีก แต่ละคนแต่ละคนเนาะ สุดยอดบ่ เอเชียติกพี่น้องท่าเรือเอเชียติก ดู เรือนี่ใหญ่อยู่พี่น้อง ใหญ่พี่น้องใหญ่มีฮอดพระนะพี่น้อง คนอินเดียพี่น้องอินเดียเด้อพระอินเดีย ทีมเรือกับมันนบ มาลัดพี่น้อง โอ้อินเดียพี่น้องนี่อินเดียก็มีพี่น้องหลาย เศรษฐีอินเดียหลายคนเด้อพี่น้องเอ้ย เคยไปซูมมาให้เบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้อง สุดยอดบ่ มองนี่ไฟมันสิสว่างเนาะ อยู่ไอคอนนี่มันสิมืดๆหน่อยๆนึง สุดยอดสุดยอดเคยไปไทยมาครั้งแรกนั่นไปถ่ายอยู่ไกลๆ เห็นปะ เรือรถแคบเรือแคบสีฟ้าเห็นปะแคบสีฟ้านะ ถ่ายไกลๆเคยไทยก็เลยถ่ายได้คลิปเดียวมาครั้งแรกเมื่อกี้นะเคยไทยเลยกลับ มาสอบถามยูทูบเบอร์เขาเคยมาถ่ายเนาะ เขาบอกว่า มีท่า มีสองท่าเนาะขึ้นสองท่าเนาะ ก็เลยมาถ่ายท่านี่ต่อนี่ มารอบสองนี่พี่น้องจังได้คอนเทนต์แบบนี้พี่น้อง เนาะ เคยถ้าอยากได้กล้องงามๆกล้องสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะถ่าย ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวลงหมดแล้วพี่น้องเห็นบ่ นักท่องเที่ยวลงหมดแล้ว ลูกเรือพนักงานในเรือก็เก็บกวาดแล้วพี่น้อง คนเฒ่าคนแก่มีหมดพี่น้อง สุดยอดสุดยอดสุดยอดอยากให้ประเทศลาวเฮามีมันสิเด้ เนาะคือสิเจริญรุ่งเรืองไว้เนาะ เงินเข้าในทีมงานเรือนี่ก็มื้อหนึ่งก็หลายอยู่เด้เบิ่งนี่เนาะ เรือท่องเที่ยวนี่ก็เนาะ อ๋อต้อง โอ้ยจะไปตายจากมาเฮ็ดงานในเรือนี่เนาะ เงินเดือนก็สิดีเนาะ ตอนนี้นะคนหลายหลายพี่น้องคึกคักเลยเรือลง 4-5 ลำแล้วพี่น้องนี่ คนเดินเลาะแซวๆเลย สุดยอดเลย เนาะ ตอนนี้ก็ทีมงานเรือเขาก็เก็บของพี่น้อง เก็บบันได สาวอ้วนมันก็ร้องเพลงเก่งใช่ปะ ตอนนี้ก็เรือกำลังวิ่งออกพี่น้องนักท่องเที่ยวลงมาแล้วเนาะ ไปแล้วไปจอดแล้วบาดนี้พี่น้อง ทีมงานในเรือก็ทำงาน เที่ยวเดียวพี่น้อง เที่ยวเดียวครั้งเดียวก็แล้วเรียบร้อยล้างถ้วยล้างบวงล้างจอกล้างหยังเนาะ
你好带的，能带的。
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปหน้า เจอกันเรือลำหน้าเรือลำใหม่พี่น้อง เรามา รอลุ้นรอชมกันพี่น้อง คลิปนี้ขอจบสำนี้ก่อนบ๊ายบาย ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เคยผู้ไทยเด้อ